ค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้แม่ครัวบ้านนอก เขาครัวอีกแล้วค่ะพี่น้อง ผัดสิผัดฉ่าปลา ค้าวเนาะค่ะ <laughs> จนจำชื่อปลาว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะผัดฉ่าเนาะค่ะเนาะก็มีเครื่องนี่แหละค่ะเครื่อง เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อมีหยังแหน่ค่ะพี่น้อง กระชายมะเขือพวงพริกผิวมะกรูด
กะเพรา
กะเพราแล้วก็พริกแกงตำเนาะค่ะเนาะพริกตำแล้วก็มาใส่มะเขือเนาะไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ โอเค
ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
ใส่น้ำมันแล้วนะคะคน ปรับกล่องกันด้วยพี่น้องเด้อ
คั่วพริกแกงให้หอมนะคะ
น้องผัดคือเก่าค่ะพี่น้อง น้ำปลา ซอสปรุงรสนะคะถ้าใส่ถ้าเบิ่งวันตอนใส่นะพี่น้องเนาะ
ปลานี้ซื้อมาจากแม่ จังหวัดปราจีนนะคะ
จากแม่น้ำค่ะ
จากแม่น้ำปราจีน น้ำแม่น้ำธรรมชาติ ผัด เครื่องแกงให้หอมนะคะ
ปรับกล่องแล้วพี่น้อง เอาให้เห็นคักๆเลยค่ะพี่น้อง เห็นเต็มกระทะเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยกินมาลึงกินสั่งเลย
เปิดนิดนึงอ่ะ เสียงนะ เนื้อปลาค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะใส่ปลานะคะ อ่ะหยอดน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ไม่นิดละเยอะหน่อยๆโอเค แล้ว มีการฮัดเชยฮัดชวดแล้วนะคะพี่น้อง
อันนี้ใส่มะเขือลงไปเลยเพราะปลามันสุกง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวปรุงนะใส่มะเขือแล้วก็ปรุง
ใช้ผ้าปิดปากอยู่นะคะพี่น้อง ผัดก็อย่างนี้แหละค่ะ มันก็เอาอันนี้ใส่
กระชายมา
ใส่กระชายนะพี่น้อง ใส่กระชายลงไปเลยค่ะพี่น้อง
ปลามันสุกไป ขอเติมน้ำอีกหน่อย
ใส่ผิวมะกรูดลงไปนะคะเฮ้ยใบนั่นเราอยู่ไหนใบมะกรูดอ่ะ
ดูไม่เห็น ปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมหน่อย ซอสปรุงรสหน่อยนะคะ
ใส่ใบลงไปนะคะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง
น้ำปลาหน่อยนะคะ
รสดีอยู่นี่นะ
ใส่น้ำตาลไปหน่อย ตาล ปรุงรสลงไปหน่อยค่ะ คนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
หอมเนาะ ใส่มะเขือแล้วบ่หนู
ใส่แล้วค่ะ
อ่ะเอามะเขือปรวงกับกระพริกใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง
วางลงไป
น่ารับประทาน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ผัดชาแล้วก็ไข่เจียวหรือไข่ดาวนะคะกินคู่กับเพิ่นหรือปลาเค็ม แซ่บนะคะพี่น้องแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิทอด ปลาร้านะคะทอดปลาร้ากินกับ มีเผ็ดแล้วก็มีเค็มมีจืดนะคะ มีแกงจืดน้ำนะคะแกงจืดอีหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สดเผ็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 ดแล้วก็มีจืดน้ำเนาะแซ่บๆมีเผ็ดแล้วก็มีรสแบบพวกปลาข้งปลาเค็มอีหยังก็ได้กินคู่กัน3อย่าง รับรองแซ่บเป็นตะนายพี่น้อง ลองเด้อค่ะ กินกับผัดชานะคะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิทอดปลาร้าเนาะให้เบิ่งให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่สิทอดกินกับแกง โอ้ยกับผัดโอ้ย ปลาร้าปลาร้ามาจากอำเภอจัน หยัง
ประจันตคาม
ประจันตคามเด้อค่ะปลาจีนเป็นซื้อลือซ่าแซ่บปลาร้าปลานิ่นเนาะค่ะ โอ้แซ่บแต่ว่า อย่างอร่อยเลยนะนี่ ชิมเหรอ ลองชิมดูนะคะ ว่าจะแซ่บบ่ จะเชื่อเลยว่าต้องอร่อย เพราะว่ามันได้พริกได้พริกได้อะไรอร่อย อะค่ะ เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม แต่ว่า ไม่มีไอ้นั่นนะคะ พี่น้องพริกไทยเม็ดไม่มี ก็เลยจะแบบ
ขาดพริกไทยอ่อน
เนี่ย เออขาดพริกไทยอ่อนนี่แหละไม่เป็นไร
โอเคใส่
ขาดก็ไม่เป็นไรใส่ใบกะเพราลงไป นี่ ใส่ไปเลย นะคะพี่น้อง ใส่ใบกะเพราลงไป ไอแล้ว แม่ครัวบ้านนอกต่อ ก็จะแซ่บเลยพี่น้องจ้า ผัดชา เนาะ
ค่ะร้อย
โอเคไหม เอาปิดไฟแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตักใส่จาน พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ จักหน่อยเป็นตาแซ่บ นี่พี่น้องเนาะ เลยค่ะ ซูนี่ ใส่ไปเลย จานเบอร์เบรา เอา ตั้งนี้เลยนะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ เนี่ยพี่น้อง ทอด ผัดเนาะค่ะ ผัดชา แล้วจักสิเอาท่าใดจักสิเห็นคักๆนะพี่น้อง นะคะผัดชาปลาค้าว แซ่บนะคะบ่แม่นผัดชาปลาคั่งเด้อค่ะปลาค้าว ทุกคนบ้านนอกเขาสิลงเว้าแต่ปลาคั่งบ่แม่นปลาค้าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องให้เบิ่งไกลๆแต่แซ่บอีหลีเด้อคุณ เนาะ เนื้อเป็นเนื้อนะคะพี่น้องนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ไปอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนมีเงินมีคำใส่เด้อค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง